ไปดูความคืบหน้าสองคนร้ายครับใช้อาวุธปืนยิงชาวต่างชาติสัญชาติแคนาดาล่าสุดหนีออกนอกประเทศไปแล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชื่อสามารถจับกุมคนร้ายได้ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ ล่าสุดวันนี้ครับพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าการสอบสวนคดีดังกล่าวอีกครั้งเบื้องต้นผู้ต้องสงสัยมีสองรายด้วยกันเป็นชาวต่างชาติและตรวจสอบอดีตพบเคยเป็นทหารนะครับจากการตรวจสอบพยานหลักฐานพบว่าขณะนี้ได้เดินทางออกนอกประเทศแล้วจึงได้ประสานกับตำรวจต่างประเทศครับอย่างใกล้ชิดเพื่อมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนำมาประกอบการสืบสวนสอบสวนขยายผลหากมีผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นระดับผู้สั่งการให้การสนับสนุนหรือเข้าไปมีส่วนร่วมแม้อยู่ต่างประเทศก็จะขอให้ส่งตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยซึ่งเอกสารในชั้นต้นแสดงตนนะครับว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีสัญชาติแคนาดาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วโดยได้เข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวโดยหลังเกิดเหตุครับหลังจากก่อเหตุก็ได้เดินทางออกนอกประเทศไปเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคาดว่าการก่อเหตุครั้งนี้จะมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่าสองรายเบื้องต้นทางผบ.ตร.ก็จะบอกว่ามีการออกหมายจับนะครับซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากต่างประเทศด้วยครับ